ผู้รับเหมาก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำนครนายก นำเครื่องจักรขุดเจาะขนาดใหญ่ ลงพื้นที่ทำการรื้อถอนสะพานนครนายก ที่อยู่จุดศูนย์กลางเทศบาลเมืองนครนายก หลังจากได้รับคำสั่งจากทางจังหวัด ให้เริ่มเข้าดำเนินการ โดยก่อนหน้านี้ได้มีการติดประกาศปิดการสัญจรสะพานแห่งนี้ แต่ไม่สามารถทำได้ เนื่องจากมีการเรียกร้องให้ทางจังหวัด ติดป้ายประกาศบอกเส้นทางจราจร เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนน อีกทั้งเป็นการช่วยเหลือประชาชน พ่อค้าแม่ค้าที่ได้รับผลกระทบจากการรื้อสะพาน ขณะเดียวกันมีผู้ใช้รถใช้ถนนจำนวนมาก ที่ไม่ทราบว่ามีการดำเนินการปิดสะพานข้ามแม่น้ำนครนายก เพื่อทำการรื้อถอน ส่งผลให้การจราจรติดขัดอย่างมาก สำหรับสะพานข้ามแม่น้ำนครนายก เดิมเป็นสะพานไม้ ชาวบ้านเรียกว่าสะพานดำ ก่อนมีการปรับปรุงซ่อมแซม จนเปลี่ยนมาเป็นสะพานโปษยานนท์ ก่อนที่จะถูกรื้อถอน เพื่อทำการก่อสร้างสะพานใหม่อีกครั้ง ท่ามกลางการคัดค้านของชาวนครนายก